อะไรไอติมอะไร
ไม่ค่อยชอบเด็กเลยว่ะ
ไม่ดี ทำไมอ่ะ
เด็กไม่ค่อยน่ารักเด็กมันดื้อ
เด็กก็รักเป็นไหมพี่เหรอ
หนุ่ม ใช่เด็กก็รับเป็น
เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้ววะ
แล้วครับ
ฮะ
<coughs> ตามเราเป็นลูกดิ
ไม่เอาไม่เอา
หนูเป็นลูกเด็กดีชาลี
นั่นแหละดีแล้วครับสวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีค่ะวัยรุ่น
นะ
ฮะ
เอาอีกแล้วเหรอพี่มิตร อย่างนี้เหรอ
แบบนี้แหละ
โย่
เหมือนลูกพี่เลยวะ
พี่ชอบ
โย่ฮะ พี่มีลูกแล้วเหรอ
ไม่ครับลูกติด
ลูกดี
ใช่ครับแฟนยังไม่มีครับ
โสด
ค่ะ
มีแต่ลูก
โชว์ เอ้า
หาคนมาเลี้ยง
ชอบเด็กแล้วพี่มิตรอะ
หาคนมาเลี้ยงดูดิ
จ้า